สวัสดีครับพ่อลุงแม่ป้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่อ้ายชายน้องนุ่งที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ช่องทนายไทอิสาน พ้อกันเทื่อนี้เป็นคลิปที่สามนะครับที่ผมนำเสนอ ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แรมหนึ่งค่ำเดือน สิบสอง นะครับ หมู่บ้านนี้ก็เป็นวันลอยกระทงนะครับ เอาต้นบอนสีงามๆมาฝาก มีเรื่องเล่านะครับว่ามื้อนี้นะครับ ผมทำหน้าที่ทนายความอาสาอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองเลย เรื่องสถานทนายความอาสาประจำสถานีตำรวจนี่ขอขอบอกจักนิดหนึ่งนะครับว่ามีทนายความอาสาทำหน้าที่ให้คำปรึกษาข้อกฎหมายอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองของทุกจังหวัดนะครับ แล้วก็มีทุกมื้อบ่ว่าสิเป็นจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์วันหยุดบ่มีวันหยุดนะครับ มีทุกมื้อไปใช้บริการได้เพียงแต่ว่าอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองเท่านั้นนะครับอำเภอรอบนอกยังบ่ทันมีนะครับ เข้าเรื่องนะครับว่ามื้อนี้นะครับผมทำหน้าที่ทนายความอาสาอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองเลย มีป้าผู้หนึ่งนะครับเพิ่นขึ้นมาโรงพัก เพิ่นมาเล่าเรื่องราวให้กับสารวัตรฟังว่าเพิ่นอยากฟ้องร้องดำเนินคดีกับผู้ที่เพิ่นติดต่อซื้อต้นบอนสีนี่นะครับ เพิ่นติดต่อซื้อต้นบอนสีทางเฟซนะครับแล้วส่งบอนสีมาให้เพิ่นนั่นบ่ตรงกับที่ตกลงกันไว้นะครับสารวัตรร้อยเวรเพิ่นเนี่ยนะครับ เพิ่นก็ได้สอบข้อเท็จจริงแล้วเพิ่นก็ว่าบ่น่าจะเป็นอาญาเพิ่นก็เลยให้ลองมาคุยกับผมเบิ่งนะครับ ผมก็ได้สอบข้อเท็จจริงต่อมาก็คือได้รู้ว่าป้าเนี่ยติดต่อซื้อต้นบอนสีกับปลายทางในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทพุ่นเด้ครับ แพงเติบ ต้นตามที่ส่งภาพมาให้เบิ่งนั่นกับที่ส่งมาให้เห็นเนี่ยตอนจ่ายเงินไปแล้วก็ประมาณมือประมาณสองมือของก็มานะครับ มาเปิดเบิ่งก็บ่ตรงนะครับ ผมไปเบิ่งที่ท้ายกระบะที่ป้าพาลงยางลงจากโรงพักไปเบิ่งนะครับ ก็ก็บ่ตรงก็แม่นอยู่แต่ว่าบ่ตรงปานใดซื่อๆครับก็สิใบน้อยลงไปจักนิดนึงนะครับ แล้วที่ป้าเสียใจอันนึงก็คือว่าต้นเอ่อจะมีหัวหรือว่ามีเหง้า ทางนั้นก็บอกว่าจะหัวใหญ่เหง้าใหญ่แต่ว่าพอส่งเรานี่หัวน้อยนะครับหัวน้อยที่ที่แนบมานำกับต้นบอนสีนี่นะครับ ผมเบิ่งต้นที่เอ่อเงาเงาประทานโทษเงาที่ที่บอกว่าอ่ะ สิมันหัวเนาะบ่แม่นหัวหัวที่ตกลงกันว่าประมาณขนาดไข่ไก่นะครับ แต่ที่ส่งมานั่น ขนาดไข่นกกระทานะครับ สรุปแล้วป้าก็คือบ่พอใจล่ะป้าอยากฟ้องคดีนะครับสิเป็นทางแพ่งทางอาญาก็ ก็ได้ขอให้รับไว้แน่ผมก็เลยเว้ากับป้าว่าข้อเท็จจริงเนี่ยประมาณนี้ยังบ่ทันได้เคลียร์ผมขอเบอร์ปลายทางแน่นะครับ ป้าก็เลยเอาเบอร์ปลายทางให้ผมก็เลยขออนุญาตป้าโทรไปนะครับโทรไปแล้วทางปลายทางก็รับสายก็บอกว่า ก่อนที่จะส่งของเนี่ยได้ถ่ายรูป ให้ป้าเบิ่งพร้อมว่านี่ของเป็นจังซี่นะครับ เงาหรือหรือว่าหัวเนี่ยที่แถมบ่แม่นที่แถมที่ที่แพ็คคู่กันมาเนี่ยจะมีมีหัวนะครับมีหัวหัวหนึ่ง ซึ่งก็บ่ใหญ่ปานใดนะครับเราก็บอกว่าปลายทางอะนะครับปลายทางบอกว่า ของที่ส่งไปนั้นตกลงกันก่อนแล้วก่อนค่อยสิส่งเอ่อค่อยส่งมานะครับ จังไดป้า ก็บ่พอใจนะครับบ่พอใจบัดนี้ความบ่พอใจของป้าเนี่ย ป้าอยาก ขอเงินคืนส่วนหนึ่งนะครับทางปลายทางก็บอกว่าคืนบ่ได้นะครับ คุยไปคุยมาเกลี่ยไปเกลี่ยมาก็คือว่าทางปลายทางนั้นยินดีจะส่งต้นน้อยนะครับต้นบอนสีแบบนี้ล่ะแต่ว่าต้นน้อยมาให้อีกต้นหนึ่ง ป้าก็อยากได้สองต้นนะครับ บัดนี้ป้าก็ผมก็เลยบอกว่าถ้า ถ้าป้ายังยืนยันก็สามารถฟ้องร้อง เรียก ค่าเสียหายที่ส่งของบ่ตรงนี่ได้ แต่ข้อเท็จจริงของป้านี่หมิ่นเหม่หมิ่นเหม่จั่งใดครับก็คือว่า หาก ฟังข้อเท็จจริงจากทางพุ่นก็คือว่าเพิ่นได้ แสดงภาพให้กับทาง ป้านี่เบิ่งแล้วนะครับว่ามันสิเป็นจั่งซี้แล้วค่อยก็ส่งของมานะครับ ก้ำกึ่งสามารถจะพลิกไปได้ทุกทางครับ ทุกทางจั่งใดก็คือป้าตามที่ข้อตกลงหรือว่าตรงใจของป้าเนี่ยมันมันต้องใหญ่กว่านี้นะครับ แล้วบัดนี้ทางนั้น ก็บอกว่าได้แสดงเจตนาหรือถ่ายภาพ ให้ป้าเบิ่งแล้วป้าตกลงแล้วค่อยส่งมา หากเป็นจั่งซี้เด้อครับก้ำกึ่งทั้งสองฝ่าย ก้ำกึ่งจั่งแล้วก็เป็นเหตุให้ เสียค่าใช้จ่าย ในการว่าจ้างทนายความทั้งสองฝ่าย ป้ายุติได้บ่ผมก็เลยมองมาที่ป้าว่า ยุติได้บ่คือรับเอาต้นน้อยต้นหนึ่ง ป้าคิดอยู่โดนเติบนะครับเราก็คือสิบ่พอใจแต่ว่าสุดท้ายเพิ่นก็ คือจะรับนะครับเป็นหยังคือว่าคือจะรับเพราะว่าทรงบ่พอใจแต่ว่าเออเอาจั่งซั้นก็เอาก็เอานะครับแต่ว่าเว้าค่อยๆนะครับป้าก็ลงจากโรงพักไปอุทาหรณ์สอนใจในคดีนี้นะครับสำหรับผมก็คือผมมีข้อมูลว่าบอนสีไม้ด่างบ่ว่าสิเป็นกล้วยด่างไม้แปลกนี่นะครับมีประเทศปลายทางที่เขาเจ้าเฮ็ดเป็นล่ำเป็นสันเฮ็ดเป็นฟาร์มขนาดใหญ่เพื่อขายขายนอขายเหง้าขายแง่งนี่แหละครับเพราะฉะนั้นเวลาเพิ่นเอามาขายเนี่ยก่อนที่เพิ่นจะเอามาขายเพิ่นจะมีการปั่นราคาในประเทศไทยเฮานี่ซะก่อนปั่นถึงขนาดว่าซื้อกันเป็นห้าล้านสิบล้านนะครับผมบ่น่าเชื่อว่าบอนสีขนาดนี้ลักษณะแบบนี้จะขายได้เป็นหมื่นนะครับเอาเถอะนะครับว่าภาพจั่งซี้เนี่ยคันเฮามักเฮาชอบเฮาเลี้ยงเฮาเพาะพันธุ์ประดับไว้เพื่อเบิ่งเพื่อความสุขเฮาอย่าหวังที่จะเอาไปขายต่อเฮ็ดกำไรเด้อครับเฮาหวังแค่ว่าเป็นความสุขในการที่เบิ่งความสวยงามได้เสพความสวยงามเขาเท่านั้นนะครับประเทศต้นทางที่เพิ่นเฮ็ดเนี่ยเพิ่นเฮ็ดเป็นฟาร์มขนาดใหญ่แล้วเหง้าหัวกิ่งพันธุ์จั่งซี้นะครับเพิ่นเฮ็ดเป็นฟาร์มแล้วเพิ่นก็ส่งออกเข้ามาเนี่ยหลังจากที่เพิ่นปั่นกระแสได้ดีแล้วเพิ่นก็จะส่งเหง้าส่งหัวส่งแง่งมาสิครับเพิ่นขายเป็นกระสอบเด้อครับขายเป็นกระสอบแล้วก็เหง้าหนึ่งหัวหนึ่งแง่งหนึ่งเนี่ยจะผมอยู่ว่าอย่างหมานก็บ่เกินหลักเอาสูงสุดคือหลักร้อยบาทแต่บ่ถึงดอกประมาณอยู่ระหว่างระหว่างประมาณสิบบาทนะครับเพราะฉะนั้นเฮาเลี้ยงเฮาเพาะเพื่อความสวยงามเพื่อความสบายใจอย่าหวังว่าจะขายต่อแล้วก็ยุติซะนะครับว่าที่จะเอาเงินเป็นหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยไปซื้อกิ่งเอ่อไปซื้อหน่อพันธุ์ไปซื้อหน่อซื้อเหง้าซื้อซื้อกิ่งพันธุ์นะครับก็ฝากไว้นะครับเป็นข้อคิดสำหรับมื้อนี้ก็ยุติไว้เพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ